โอ้น้องพลอยต้องเปิดงานแล้ว เฮ้ยกาโวมันร้องมันอย่างนี้เหรอ
ลุยเดี่ยว <laughs> ดูพี่แจมอ้าว <laughs> ชอบท่าเต้นนาง โอ้โห
É no pagode, no baile funk, ela desce rebolando.
ไอ้ยาวไปตรงนี้ยาวไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
No baile funk,
ตรงนี้นะ กาโวกันไปเลย
com seu jeito instigante, sair da rocha lança, ela bebe, fica solta, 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 solta. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca.
Equipe Os Descarados.
เด็กแนวจริง โอ้โห แหม เต้นแล้วมันติดจริง
Ela gosta de curtir, baile até de manhã. Ela bebe, fica alegre, essa é minha amiga Fran. Ela gosta de curtir, baile até de manhã. Ela bebe, fica alegre, essa é minha amiga Fran. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca.
Equipe Os Descarados.
หยุดไม่อยู่แล้วครับงานนี้หยุดไม่อยู่แล้ว ต่อยพี่แจม อ้าวแย่งซีนน้อง ทำไมจะไม่
É no pagode, no baile funk,
เออ
Ela desce rebolando com seu jeito instigante. É no pagode, no baile funk. Ela desce rebolando com seu jeito instigante. Jair da Rocha lança, ela bebe e fica solta, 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 solta. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A, a minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A, a minha amiga Fran desce com o dedinho na boca.
Equipe Os Descarados.
เหนื่อยเหนื่อยดูแล้วเหนื่อย งานนี้หลับสบายแล้วครับ ลองเพลงก็ยาวเกินกาโวเอ้ยกาโว ใช่ ใครไปดูทางนี้ถือว่าพลาด
เพลงมันยาวมากเลยอ่ะ สงสารน้องมาก
มันจะเต้นต่อเลย
โอ้โห
กาโลกาโล
หาที่ไหนไม่ได้นะฮะ
เหนื่อยเหนื่อย
เรียกได้ว่า
โอ้โห
ที่ทอล์กทอล์กเท่านั้นนะฮะ
ใจแทบร่วงอ่ะ
หัวใจเต้นเหมือนเวลาสอบเลยอะ
ก็อ่ะจะไปแล้ว เดี๋ยวก็คงจะต้องไปแล้วเนาะเพราะว่าสี่ทุ่มแล้วนะครับ
อืม
ก็อย่าลืมกดติดตามน้องพลอยด้วยนะครับ
เย้ขอบคุณที่มาดูกันนะคะ
กดเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกด กด
กดอะไร
นี่กดตรงนี้เอ
อ่า โอ
อ
กดตรงนี้
เค
กดตรงนี้กดมากดมาเออ
ไม่ใช่โกรธนะโกรธเออกดกด
แล้วก็ขอบคุณของขวัญทุกอันที่ไม่ได้พูดด้วยนะครับมี
ขอบคุณมากมากเลยนะคะ Thank you very much for your presence
อีกหลายคนเลยนะครับ
ขอบคุณแทนน้องพลอยด้วยนะฮะ
แล้วพูดกับคนต่างประเทศหน่อยลูก
And thank you very much for watching, and um, I'll tell you if uh, when I'll be on I Talk Talk next time here uh, in my Instagram and on Facebook too. Thank you very much for watching. I'm very <laughs> tired right now. And yeah, see you next time.
งอ นะฮะ ก็แปลให้ฟังนะครับ ก็ ขอบคุณและไปก่อน and
เอาพี่
Thank you very much for watching จานี่นาว
อ่า
นะ
and a happy new year อ่าโอเค
ขอบคุณที่มาดูนะคะ Thank you.
Happy New Year ผ่านมาสิบห้าวันแล้ว
ไม่คือภาษาอังกฤษกับภาษาไทยมันต่างกัน อันนี้น้องๆไม่เข้าใจเดี๋ยวสอนให้เลยนะครับ
อ่า อ่า
คือภาษาอังกฤษอาจจะยาวแต่ภาษาไทยเนี่ยนิดเดียว อ่ะน้องพลอยลองพูดอีกทีเดี๋ยวพี่แปลให้
อ่า
อ่าพูดอะไรก็ได้
เอาเป็นภาษาเยอรมันไหม
อ่าเยอรมันก็ได้ผมได้หมดอ่ะ อ่ามา
Dankeschön, ähm, dass ihr äh, hier vorbeigeschaut habt und äh, ja, ich werde euch äh, dann nächstes Mal sagen, hier in meinem Facebook und in meinem Instagram, äh, wann ich wieder auf Talk Talk, Talk ähm, sein werde.
อ่ะก็วันนี้ไปกินปลากระพงนึ่งมะนาวมา ก็ กินไปเล่น Facebook ไป อัพรูปลงอินสตาแกรมกับ Facebook ไปแล้ว อย่าลืมไปกดติดตามด้วย
อย่าลืมไปกดไลค์รูปด้วย
อ่าขอบคุณมาก เท่านี้ทำไมฟังกันไม่ออก เอ๊ะหลายคนเนี่ยพยายามฟังเรียนภาษากันมานานแล้วแต่ว่าทำไม่ได้นะ คิดว่าเป็นเรื่องยาก เรามองว่ามันเป็นเรื่องง่าย เอาไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูในรูปในเฟซมีรูปไปกินปลากระพงจริง เออนะ
พี่หนูจะหารูปมาจากไหนเนี่ย
เอาอุตส่าห์ชง เดี๋ยวส่งให้พี่ถ่ายไว้ อ่ะโอเคงั้นก็เท่านี้แล้วกันเนาะ
โอเค
ครับ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ครับก็ขอบคุณมากนะฮะ
เออ
ก็เดี๋ยว ฝากโอนยุทธหน่อยนะครับ มอสขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็เดี๋ยว วี ไอ พี เดี๋ยวให้น้องพลอยติดต่อไปนะครับ ปิดแล้ว โอเค